ท่านผู้ชมตอนนี้อยู่ที่ทะเลสาบทุ่งกุลานะครับนี่คือเรือนี่กำลังไปชุมปรึกษาหารือกันดูอยู่ก่อนเราต้องเราต้องพยายามตัดเพลงไม่ให้เพลงติดมาเด็ดขาดเพราะมันร้อนแลมต่อการเสียลิกกิะสิบเิีลิกสิทธิ์ท่านผู้ชมมีเรือผมไม่น่าจาว่ากิจกรรมแล้วเขาจะมีขั้นตอนการปฏิบัติอย่างไรเนี่ยตอนนั้นมองไปด้านนู้นจะเป็นทีมอ่า น่าจะเป็นทีมฝีพายนะครับกําลังประชุมกําลังวางแผนอะไรสักอย่างอยู่นั่งจัดแถวแล้วก็ฟังโค้ชนะครับตอนนี้กําลังเดินเข้ามาเดินมาลงมาที่เรือท่านผู้ชมเพื่อที่จะบรรจุฝีพายไปเนาะใช่กำลังจะซ้อม โอเคท่านผู้ชมสนุกเออมาตั้งเหตุการณ์เวลาพอดีซ้อมกันดูสุดยอดเลย20ฟรีพายนะครับอ๋อก็จะต้องมีการตีกลองด้วยท่านผู้ชมเดี๋ยวนะพามาดูบรรยากาศใกล้ๆเลยท่านผู้ชมนักกีฬาเ่ลา มีแต่น้องๆองยาวไปชนท่านผู้ชมดูสิสนุกแน่วันนี้เนะี่ยร่างกายจแจ้ะท่านก็สมบูรณ์แบบแล้วก็ดีทีเดียวเหมาะสมมากเลยท่านผู้ชมกำลังบรรจุผีภายลง ก็บรรจุนั่งได้20เดี๋ยวคงจะคึกคักนะดูท่านผู้ชมดูสิใส่เสื้อสีโทนสีสอดคนหัวเรือที่จะนั่งอยู่น่าจะาำรับตีกลองบรรเลงประกอบเพลงไปด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวต้องรอติดตามชมตอนนี้กำลังบรรจุสีทายลงให้เต็มเรียบร้อย จะตีกลองด้วยแต่ไม่ได้สัญญาณปีจะเป็นอย่างไร,รงเ,เพิ่งเจอเพิ่งเคยเห็น,นปกติก็ไม่ค่อยได้เห็นนะครับสวยงามงที่เดียวตัดกับ สีเสื brands, well. so, beautiful beautiful ้อตัดกับลำเรือด้วยก็จะดูแล้วสวยงามสง่างามทีเดียวก็แายรูปโคตรเขาฟังเสียงเสียงทูดมาจากทางเหนือท่านผู้ชมหรือว่ามาจาก

บรรยากาศสวยสวยดีมากท่านผู้ชมบรรยากาศสุดยอดเลยเดี๋ยวรอชมตอนต่อไปว่าพิธีจะเริ่มตอนไหนยี่สิบสี่พายท่านผู้ชมไปแล้วไปแล้วท่านผู้ชมถอยไปแล้วละ่ะ ควรจะไปเริ่มสอมนะท่านผู้ชมนี่ได้เห็นบรรยากาศใกล้ๆเลย,เยสุดยอดท่านผู้ชมสวยงามทีเดียวบรรยากาศสดๆสดๆณขนาดนี้นะท่านผู้ชมนะครับทีมนมีสุดยอดเลย โอเคตอนนี้น่าจะลงไปแล้วท่านผู้ชมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดทั้มจะเป็นแปดนะครับเป็นแปดลำที่เห็นอยู่ณขณะนี้นะสวยจริงๆครับตอนนี้กำลัง <c oughs> ลงไป ที่ต้นทุ่นเนาะโอเคลงแล้วท่านผู้ชมเนี่ยดูสิจังหวะจังหวะขาวน่ะสุดยอดเลยแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่โคด ส่งสัญญาณบอกไปแล้วจะมีกลองส่งสัญญาณเป็นระยะระยะช่วงๆจดปล่อยอยู่ทางฝั่งโน้นท่านผู้ชมเขาตีกลองให้สัญญาณเป็นช่วงๆนะท่านผู้ชมเป็นจังหวะ ฟังแล้วไพเราะจริงๆเป็นบิวทิวท่าเรียงรายดูแล้วเกิดความสวยงามอย่างที่ยิ่งทีเดียวท่านผู้ชมอ,อย่างร้านรวงก็ตั้งเป็นแนวเป็นแถวสวยงามทีเดียวเนีย่ยดูสิเห็นไหมท่านผู้ชมก็พามาดูบรรยากาศมาเที่ยวชมได้เด้อมาใช้บริการสถานที่ท่องเที่ยวนะขึ้นชื่อของภาคอีสานแหล่งหนึ่งก็คือที่นี่ทะเลสาบทุ่งกุลา ตำบลไพราขาอำเภอชุมพลบุรีแล้วก็จังหวัดสุรินทร์ท่านผู้ชมขึ้นจังหวัดสุรินทร์นะบริเวณนี้สวยงามทีเดียวบรรยากาศท่านผู้ชมจะได้ยินเสียงกลองไหมนั่นแหละทีมเรือจะส่งสัญญาณมาแล้วท่านผู้ชมกำลังกลับย้อนเข้ามาแล้วตนองถ้าเป็นช่วงๆเนื่องจากจะมีเสียงเพลงในเพลงจะติดมาด้วยอ่ะต้อง ไม่ถ่ายต่อเนื่องท่านผู้ชมดด สังเกตว่าทุกคนท,กทุกฝีพายก็จะสวมเสื้อชูชีพสีฟ้าด้วยท่านผู้ชมเพราะว่าเป็นการเซฟแล้วก็ป้องกันนะรักษาในด้านความปลอดภยัยอย่างยิ่งทีเดียวอย่างเคร่งครัดเพราะว่าเราก็เป็นกฎปฏิบัติด้วยเนาะต้องสวมเสื้อชูชีพไว้ตลอดเวลานะครับนี่คือ เป็นการดูแลตัวเองส่วนหนึ่งเซฟตัวเองส่วนหนึ่งด้วยเวลาเราพายเรือแล้วเกิดอิสเดนนต,ต่างๆก็คือช่วยได้มากทีเดียวท่านผู้ชมครับตอนนี้ไปแล้วออกไปแล้วท่านผู้ชมวิธถ้าเกิดตอนเข้ามาพร้อมเพรียงกันทั้งทั้งหมดเนาะทั้งหมดลำเนี่ยหลายลำที่เห็นอยู่1 2 3 4งสอี่ห้าหกด คงจะสวยงามนะสีสันแต่ละทีมแต่ละทีมนะ่ะน่าดูจริงๆเดี๋ยวต้องรอชมเนาะรดติดตามว่าจะอลังการสวยงามขนาดไหนก็ต้องรอชมต่อไปโอเคท่านผู้ชมขอเก็บบรรยากาศไว้แต่เพียงตอนนี้ก่อนเนาะเดี๋ยวรอติดตามตอนช่วงเข้าแข่งอีกทีหนึ่งกันแล้วกันว่าจะ,ะตระกตราตาสวยงามขนาดไหนนะครับก็รอชมเพราะว่า กติกาเงื่อนไขเวลาที่จะทําการเก่งขันนั้นกําหนดการยังนั้นอะ่ะยังไม่ทราบละเอียดเพราะผมมาเที่ยวนาะเราไม่ได้อยู่ในบริเวณงานก็แค่มาท่องเที่ยวเก็บภาพบรรยากาศเท่าน,นั้นเองเดี๋ยวเราติดตามตอนต่อไปก็แล้วกันว่าจะมีพิธีการอย่างไรนะท่านผู้ว่าก็เดินทางมาด้วยนะท่านผู้ชมงานเป็นการจัดงานของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ประชาสัมพันธ์สถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดสุรินทร์ในโซนของทะเลสาบพุ่งกลาอ,อําเภอจุลบุรีนั่นเองซึ่งเหมือนการประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวให้ได้รู้จักไปบวงว่างนั่นเองท่านผู้ชมผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภายัยหากข้อมูลนั้นอาจจะคลาดเคลื่อนผิดพลาดไม่ตรงกับความเป็นจริงบ้างหรืออาจจะ ผิดไปในนําเสนอไปก็ขออ,อาภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วก็ท่านใดมีข้อมูลละเอียดเพิ่มเติมถีทถ้วขอแสดงความคอมเมนต์า Comment มาด้านล่างเพื่อเป็นความรู้ให้ผู้ชมได้กระจ่างชัดเจนก็จะขอบพระคุณอย่างยิ่งทีเดียวนะครับหากคำพูดใดใบจยใดหรือขอ้อมูลใดผมนําเสนอไปนั้นอาจจะคลาดเคลื่อนจากความจริงก็ขออาภัยเด้อนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับชมสวัสดีครับ